สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังมองหาไอเดีย ประตูเหล็กดัดพร้อมมุ้งลวด เปิดออกหลังบ้านเหมือนอย่างบ้านหลังนี้ วันนี้เนี่ยอิงอยากรีวิวให้เห็นภายนอกกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมองจากภายนอก เราก็จะเจอตัวเหล็กดัดก่อนเลย เหล็กดัดบ้านหลังนี้ ลูกค้าเลือกเป็นเหล็กดัดลายตารางค่ะ เลือกเป็นสีอบดำแล้วก็จุดเด่นที่ลูกค้าชอบมากๆนะคะนั่นก็คืองานสีอบ powder coat ตัวสีอบ powder coat มีข้อดียังไงสำคัญมากๆ คือเขาจะมีความลื่นมือค่ะ แล้วก็ 2 เขาจะทำความสะอาดง่ายมาก วันนี้อิงเตรียม item พิเศษ นั่นก็คือผ้าชุบน้ำใช้ผ้านุ่มๆของเราเนี่ยแหละ ค่อยๆ เช็ดทำความสะอาดไปเลย ข้อดีของการใช้สีอบ powder coat นั่นก็คือ เขาจะมีสีที่ลื่นมือ เพราะว่าสีที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นสีเงาหรือว่าเป็นสีกึ่งเงา ไม่ได้เลือกใช้เป็นตัวสีสากไม่เหมือนสีพ่นน้ำมันที่เขาจะมีความสากมือ มีลูกค้าบางคนตั้งแต่ตอนสมัยอิงยังไม่มีงานสีอบ และยังเป็นงานสีพ่นอยู่ลูกค้าจะแบบ complain ว่าทำไมแบบเหล็กดัดเช็ดไปแล้วมันเป็นขุยผ้าเกิดจากว่าเนื้อสีของแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะคะ พอเราขยับมาใช้ powder coat ลูกค้าก็ติดใจแล้วก็ชอบมากๆเลย อีกหนึ่งจุดนะคะที่ลูกค้าอิงให้ความสนใจเรียกว่ามือจับเขาควายค่ะ ตัวที่เลือกใช้เนี่ยเป็นมือจับอลูมิเนียมด้วยนะคะ ดูเหล็กดัดเนี่ยมีมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแต่การที่เราเลือกวัสดุอุปกรณ์ให้ทันยุคทันสมัยก็จะทำให้เหล็กดัดของเราเนี่ย high grade มากยิ่งขึ้นนะคะรับรองว่าซื้อไปติดบานเนี่ยไม่ผิดหวังบางคนเสียดายว่าเอ้ยฉันมีประตูทึบอยู่แล้ว ไม่ต้องติดประตูเหล็กดัดก็ได้ แต่ว่าถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะคะ วันที่อากาศดีๆแบบนี้เนาะ เปิดประตูทึบไว้แล้วก็ติดประตูเหล็กดัด ก็จะช่วยทำให้บ้านเราระบายอากาศมากยิ่งขึ้นอีกหนึ่งไอเดียค่ะ งานประตูบูธลายตารางสีอบดำวันนี้เอามาฝากทุกคนกัน ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ในเขตภาคอีสานค่ะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่เตือนใจการช่างตาม contact ทิ้งให้ไว้นี้ได้เลย